คู่ที่สี่ของวันนี้ค่ะ กีฬานครนนท์วิทยาหกแชมป์เก่าปีที่แล้วค่ะ
ครับ
จะพบกับกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนี่เหนียวสุดนะผมจะบอกให้มุ้ยครับ
ค่ะ อืม มาค่ะ ดูลูกนี้ รองได้ค่ะ โอ้ ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
ลองได้แขนเดียวครับ
ลองได้
โดนแขนเดียว
ลองได้อยู่แต่
เสิร์ฟครับ ณัฐมนต์เสิร์ฟมาอุ้ยลองบอลยังไม่ดีบอลแรกยังมีปัญหานะครับสำหรับร้อยเอ็ดตีบอลข้ามไปก่อนอ้าวโอกาสบุกของจามิกร
เออ
ใส่หนักๆเลยครับจามิกรจากนครนนท์วิทยาหกครับ
มาแล้วค่ะ เสิร์ฟลูกนี้ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ ยังรองได้ค่ะ ร้อยเอ็ดได้ไหม ประคองข้ามไปค่ะ ยังรับได้ ขึ้นอีกทีจ้ามิก่อนได้ไหม ก็ยังรองได้ค่ะ ร้อยเอ็ดขึ้นอีกที
เออ้
โอ เรียบเส้นเลยค่ะ ลูกนี้ หมายเลขสิบสองค่ะ สองต่อห้าแต้มค่ะ โอ้ ติดเน็ตคืนแต้มกลับไปให้ทางเมืองร้อยเอ็ดเหมือนกันค่ะ
กีฬานครนนท์เสิร์ฟมาร้อยเอ็ดรองบอลไว้ยกมาหัวเสาขึ้นตีหนักๆยังไงครับ ตีหลุดออกไปเองครับ
โอ้โฮ
ลูกนี้ทางกีฬาร้อยเอ็ดครับทมนนครนนท์หกเสิร์ฟมารองบอลไว้ลูกนี้มาหัวเสาให้ยังไงครับตีหลุดออกไปเองอีกแล้วครับ
ค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับลาร้อยเอ็ดเสิร์ฟมานครนนท์รองบอลไว้ได้สวยลูกนี้ยิงเข้ามาทับในครับ
สองค่ะ เออ
เออเข้ามาบีกลางครับ
โอ้
สวยเลยครับลูกนี้ไม่มีบล็อกเลยครับลงเนี่ยครับโล่งๆเลยครับ
ลูกนี้ต้องมาใช่ค่ะ โอ้ เมืองร้อยเอ็ดค่ะ เสิร์ฟ อ้าว
ไม่ข้ามครับเสียซะงั้น
อ๋อ
<laughs>
เรารู้แบบ เราแบบ คันแขวน่ะแหม
มา
จากบอ ไปเรื่อยค่ะโอ๊ย
ชมเกมกันต่อครับ
ได้ไหม มาค่ะ ไปค่ะคุณม่อน ได้ไหม
ยังอยู่ครับนครนนท์ขึ้นตีครับบล็อกไว้แต่บอลบล็อกเอาครับขึ้นบล็อกถูกแล้วจับบล็อกได้แล้วครับแต่เอายังเอาบอลไม่อยู่ครับ
อื ม ค่ะ
ร้อยเอ็ดเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟค่ะ ลูกนี้ รับได้ค่ะ ขึ้นอีกทีจามิกร ที่เบาๆเหมือนกันค่ะ โอ้ เราเธอเธอหยอดมาเราหยอดกลับ
<laughs> เธอหยอดมาเหรอ เราหยอดกลับไม่โกง
ไม่โกง <laughs>
ฟึดฟัดกันทุกคนเลยครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาบอลนี้เข้าจุดแบบนี้ยิงมาเลยครับเป็นทับหลังจามิกรครับ
อื้อฮื อ
จามิกรขึ้นแบบนี้ก็ลอยหวดลงไปเลยครับแต้มแรกเป็นของกีฬานครนนท์วิทยาหก
นครนนท์ค่ะ มาได้ไหม เสิร์ฟดีค่ะ โอ้ ลูกล้นข้ามไปฝั่งนู้น อ้าวได้ไหม
โอ้ เป็นดีครับ
โอ้
ล้นกันไปล้นกันมาแต่จังหวะฉวยโอกาสของทางนครนนท์ล้วงไปเล่นได้ก่อนเป็นแต้มของนครนนท์เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเออ
อ่า น้องยืนบังๆกันอยู่นะครับยังไม่เห็นนะครับอาจขึ้นมาเล่นเกมกันต่ออุ้ย แก้ไขข้ามมาได้ครับ จับบอลกลับมาก่อนขึ้นตีครับโอ้โหวางหลังไปเลยนะครับเจ้าเดิมครับ
อืม
หมายเลขสี่เสิร์ฟมาครับเสิร์ฟสวยครับอาบอลเข้าจุดแล้วยิงมาหัวเสาตีบ้างโอ้โหบล็อกอยู่ครับขึ้นบล็อกคู่เลยนะครับ
อื้อฮือ เสียดาย โอ้โฮ
โอ้โหณัฐมนกับ ณัฐ นิชดาครับสองคนขึ้นบล็อกคู่เนี่ยครับการลงมาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอลแรกสวยครับยิงมาหัวเสาขึ้นตีรองบอลไม่ได้จังหวะนี้นิชการใส่ นะครับยังรองไว้ได้ร้อยเอ็ดขึ้นมาไปหัวเสายังล็อกอยู่โอ้ เป็นแต้มของทางกีฬานคร
อืม อา เสิร์ฟดีค่ะ รับดีเหมือนกัน นครนนท์ หัวเสาลูกนี้ยังรองได้ค่ะ ร้อยเอ็ด รับมา ขึ้นฟาด อ้าว ไม่ฟาดค่ะ เบาๆ อ้าว หาลูกไม่เจอค่ะ ได้ไหม ฟัดอีกที โอ้ หมายเลขเก้าค่ะ นิชการที่เพิ่งลงมาได้ตีแล้ว
นิชการได้ตีแล้ว
เออ
ได้ตีแล้วได้ตีแล้ว
มาแล้วค่ะ
ได้ตีและได้แต้ม เสิร์ฟมานครนนท์ได้บุกครับบอลเข้าจุดสวยแบบนี้ยิงมาหัวเสาใส่ลงไปโอ้โห เป็นทัชเอาท์ครับเป็นแต้มของทางกีฬานครนนท์วิทยาหกครับเก็บเซตนี้ไปได้ด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสิร์ฟมาครับรองไว้ได้ไม้บอลแรกไม่ค่อยสวยครับต้องแก้ไขฟรีบอลข้ามไปก่อนนครนนท์รองบอลเข้าจุดแบบนี้ทับเอกขึ้นมาหนักๆเลยจามิกร เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาบอลแรกก็ยังไม่ดีครับต้องแก้ไขไปก่อนครับแตะยอดอุ้ย เกรงใจกันแล้วครับทางกีฬานครนนท์หกครับปล่อยลงช่องว่างไปเฉยครับ ตรีทิพย์ครับมองหน้าเพื่อนเลิกลักเลยทีเดียว
อื้อฮือ กับกีฬานครนนท์ลูกนี้ รับมายังไม่ค่อยเข้าจุดอีกแล้วค่ะ
อุ้ย
ลูกนี้ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
กีฬาร้อยเอ็ดเสิร์ฟมานครนนท์รองบอลได้สวยครับยิงมาหัวเสาขึ้นตีบล็อกอยู่ครับแต่ด้วยความแรงครับมันลูดลงฝั่งของกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ลักษณะเสิร์ฟไม่พักอีกแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห รับมา อ้าว ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ แต่รับได้ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านบอกว่ารับน้องใหม่โหดแท้
<laughs>
ตีครับอ่ะยังเกี่ยวไว้ได้กลับมาได้ไหมกลับมาได้ครับร้อยเอ็ดต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนนครนนท์ลองบอลสวยขึ้นบอลเร็วครับ หวดลงไปเลยครับเป็นไงคะโค้ชอ่า
ค่ะ เออ เสิร์ฟมา ลูกนี้เสิร์ฟสวยค่ะ รับดี เข้าไหม หัวเสา โอ้โห
เป็นบล็อกเอาท์นะครับ จับบล็อกได้แล้วครับทาง
อืม ค่ะ หมายเลขสามค่ะ ชนิสราค่ะ เสิร์ฟให้กับกีฬานครนนท์ รับดีค่ะ ร้อยเอ็ด ขึ้นลูกนี้ หมายเลขห้า ยังรองได้ค่ะ ได้ไหมนครนนท์ มาหัวเสาฝั่งนี้บ้าง เรียบร้อยค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะ กับกีฬานครนนท์ลูกนี้ค่ะ รับได้ค่ะ เซตมา ขึ้นลูกนี้ โอ้ น่าจะออกค่ะลูกนี้
ตีหลุดออกไปเองครับ
ไป ไป ได้ไหม
โอ้
โอ้โห บอกว่าได้นะจ้าหอโหวตสองลูกนะจ๊ะ
สองเอ็ดจ้า
เมืองร้อยเอ็ดค่ะ เสิร์ฟมา รับได้ค่ะ เซตมาหัวเสา ยังได้ค่ะลูกนี้ร้อยเอ็ดเฮ้อีกทีได้ไหมเซตอีกทีเอาเบาๆยังรองได้ค่ะร้อยเอ็ดมาอีกที ก็ยังรองได้ค่ะนครนนท์ไปหัวเสาอีกรอบขึ้นไหม ยังได้ค่ะร้อยเอ็ด มาค่ะต้องฟรีบอลกลับไปค่ะ โอ้
เอา
รับได้
เอา
เอา
เป็น free ball
โอ้โห
เป็น free ball ที่ได้แต้มครับ
โอ้ my god ค่ะ ต้องขอเวลานอกเลยค่ะโอ้โหกีฬานครนนท์ค่ะ
น้องแก้มร้อยเอ็ดกรี๊ดเสียงดังเลยครับ
โอ้ ต้องน้องแก้มค่ะศศิธรค่ะเสิร์ฟลูกนี้ให้กับกีฬาเทศบาลร้อยเอ็ดค่ะได้ไหมบอลเร็วยังรองได้ค่ะร้อยเอ็ดเอาช่วยกันเล่นค่ะ
แก้ม อุ้ย
ปัดข้ามไปยังรองได้ค่ะ ได้ไหม
ดูนะครับ
หยอดไปอีกทีโอ้โห แอดมอนมาแล้วโอ้
เอาเด้โอ้ย หลุดออกไปเองครับทำดีแล้วครับ เสิร์ฟครับ
เสิร์ฟลูกนี้ค่ะ
เอาละครับมาขึ้นมาบอล หัวเสาหนักๆอู้ ไปโดนบล็อกของฝั่งนครนนท์ครับเป็นแต้มของทางกีฬานครนนท์วิทยาหกครับแล้วก็ผลการแข่งขันในเซตนี้ครับทางกีฬานครนนท์วิทยาหกก็
นี่ค่ะ ดิฉันหันหันหน้าแป๊บเดียวชนะ
ชนะไปครับ ครับ
ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า เก้า และ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ค่ะ